เคยเป็นไหมครับ เลื่อนมือถือแบบแป๊บเดียวอ่ะเฮ้ยตีหนึ่งตีสองอะไรกันเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยโรคนอนไม่หลับเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับคนยุคใหม่เยอะมากๆ สาเหตุเป็นว่าไอ้มือถือเนี่ยแหละครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแสงสีฟ้าเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์เนี่ยมีความสำคัญมากๆ มันจะเป็นตัวกระตุ้นนะบางทีรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้มีผลกับดวงตาอย่างเดียว แต่มันกระตุ้นประสาทกระตุ้นกระตุ้นสมองเนี่ยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอเนี่ยมันจะไปสร้างเมลาโทนินนะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราง่วงนอน คือบางครั้งเนี่ยการที่เราเจอแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะไปทำให้เมลาโทนินเนี่ยมันออกมาน้อยนึกออกไหมฮะสมองยังเข้าใจผิดเฮ้ยกลางวันนี่ว่าระบบประสาทมันก็โดนหลอกไงเห็นไหมในในการทำ wellness design หรือ wellness home เนี่ยบางครั้งเรื่องแสงเนี่ยเคยได้ยินคำพูดคำว่าเอ่อ circadian lighting ไหมฮะมันจะเป็นแสงที่ปรับนะฮะอุณหภูมิ temperature ของอุณหภูมิแสงเนี่ยตามร่างกายนะฮะเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนได้ตามปกติตามวัฏจักรของชีวิตเรา ผลลัพธ์ก็คือหลับช้าหลับไม่ลึกตื่นมาก็ไม่สดชื่น สลึมสลือวิธีแก้นะครับ ผมบอกเลยว่าก่อนนอนเนี่ยนะสักหนึ่งชั่วโมงก็ยังดี หยุดเล่นไปเลยครับ อาบนงอาบน้ำผ่อนคลายอ่านหนังสือที่มันไม่เจอแสงสีฟ้าเห็นไหมฮะหรือไม่ก็ง่ายๆเลยปรับโทรศัพท์เป็น night mode หน้าจอมันจะสีเหลืองๆสักนิดนึงนะฮะมันจะแบบ soft ๆก็คือง่ายว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เจอไอตัวกระตุ้นถูกไหมฮะและที่สำคัญ คืออาจจะ relax คือทำสมาธิไปเลยอ่าว่าก่อนนอนนะเราอาจจะนั่งสมาธิอ่านหนังสือเพลินๆนะครับก็ต้องบอกงี้นะครับว่าในการออกแบบห้องนอนนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับการพักผ่อนเนี่ยจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าอุณหภูมิสำคัญมากๆควรจะต้องใช้ สองพันเจ็ดร้อย องศาเคลวินหรือต่ำกว่านะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกได้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันกำลังปรับโหมดเข้าสู่มาโหมดนอนแล้วเห็นไหมฮะและที่สำคัญคือพยายามออกแบบโซนทำงานหรือโซนที่มันมีมือถือเนี่ยเอาให้มันไกลจากบริเวณเตียงนอนนะฮะเอ่อก่อนจะเข้านอนนู่นเลยเอามือถือไปวางไว้นู่นเลยมุมทำงานโซนทำงานในห้องในห้องนอนเองเนี่ยผมเองก็พยายามบอกนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ควรที่ต้องมานั่งทำโต๊ะทำงงทำงานอะไรเยอะแยะในห้องนอนพอมีที่นั่งอ่านหนังสือเอนหลังได้นิดหน่อยพอแล้วนะครับและที่สำคัญเลยผมว่านะหาระบบ smart home นะครับที่มันเป็น smart lighting นะครับที่ค่อยๆ dim ความสว่างได้ อย่างเช่นบ้านลูกค้าที่ผมไปทำงานเนี่ยนะครับคือผมก็มักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง wellness design แล้วก็ใช้ smart lighting หรือว่าพวก smart home เนี่ยเข้ามาช่วยนะฮะพอถึงเวลาปั๊บหนึ่งเลยอำนวยความสะดวกเปิดปิดง่ายนะฮะ dim แสงได้ควบคุมปริมาณแสง หรือแม้กระทั่ง set scene scene นี้เราต้องการที่จะ active หน่อยนะฮะเพิ่งตื่นตอนเช้า เปิดมาปั๊บแต่งนุ่งแต่งตัวอาบน้องอาบน้ำพอจะเข้านอนขอแบบ scene ที่แบบเตรียม relax ประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับผมมองว่า ถ้าเกิดใครที่กำลังมีปัญหานอนไม่หลับลองเอาไปทำตามดูนะครับ